แรมโบ้แฉหลักฐานกระชากหน้ากากกลุ่มนักการเมืองปลุกระดมล้มสถาบันเตรียมดำเนินการเอาผิดแล้ว นายสุพร อัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงการชุมนุมในวันที่ 14 ตุลาคมนี้ว่าการเคลื่อนไหวนี้มีเป้าหมายเพื่อก้าวล่วงสถาบันโดยส่วนตัวจึงเชื่อว่าคนส่วนใหญ่จะไม่เข้าร่วมเพราะประชาชนส่วนใหญ่มีความจงรักภักดีต่อสถาบันนายสุพรกล่าวต่อว่าขณะนี้ได้รับการยืนยันจากอดีตคนเสื้อแดงและแกนนำคนเสื้อแดงแล้วว่าจะไม่มีการเข้าร่วมชุมนุมแต่ถึงอย่างไรก็ตามยังมีกลุ่มการเมืองเช่นอดีตผู้สมัครพรรคอนาคตใหม่มีความพยายามลงพื้นที่ปลุกระดมเพื่อให้คนเข้าร่วมการชุมนุมที่สำคัญเจ้าหน้าที่ตำรวจจะต้องดูแลความปลอดภัยให้แก่กลุ่มผู้ชุมนุมอย่างรอบคอบและป้องกันอย่างเต็มที่ไม่ให้เกิดมือที่3เข้ามาสร้างความวุ่นวายรวมถึงต้องไม่ให้ผู้ชุมนุมทำผิดกฎหมายร้ายแรงนอกจากนี้นายสุพรยังได้เปิดเผยจากแหล่งข่าวว่ามีอดีตนักการเมืองอดีตสสรวมถึงสสปัจจุบันฝั่งตรงข้ามรัฐบาลที่อยู่เบื้องหลังการปลุกปั่นให้ออกมาล้มล้างสถาบันซึ่งเรามีหลักฐานหมดแล้วแต่กำลังรวบรวมเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีตามกระบวนการ ล่าสุดนายสนธิยาสวัสดีอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐได้เดินทางไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อทำการแจ้งความดำเนินคดีกับนายธนาธรแล้ว โดยนายสนธิยาได้เดินทางไปยังกองบัญชาการตำรวจนครบาลเพื่อยื่นหนังสือให้กับพลตำรวจโทภัคพงษ์พงษ์เพตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลให้พิจารณาดำเนินคดีกับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าโดยนายสนธิยาเปิดเผยถึงการเข้าแจ้งความดังกล่าวในข้อหามีส่วนสนับสนุนในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 111 รวมถึงได้ให้พิจารณาเพิ่มเติมในความผิดว่าเข้าข่ายมาตรา 112 หรือไม่ซึ่งได้ยกเหตุการณ์ชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกในวันที่ 10 สิงหาคมที่ปราศัยมีเนื้อหาปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์บริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตซึ่งส่วนตัวมองว่าเนื้อหาบนเวทีค่อนข้างหมิ่นเหม่และจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์แถมยังเป็นการชุมนุมที่ผิดต่อกฎหมายและจากการติดตาม Facebook ส่วนตัวของนายธนาธรพบว่ามีจำนวนมากที่เป็นไปในลักษณะสนับสนุนให้มีการชุมนุมในรูปแบบปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อีกทั้งยังได้เข้าไปร่วมชุมนุมในวันที่ 19-20 กันยายนที่สนามหลวงอีกด้วย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย